อยู่ที่วัดทับกระดานนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ต้นมหาไท
นี่ อ่ะ
ใช่ใช่มันต้นมหาไทรเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณโบก
อุ้ย สวัสัดีค่ะ
ส วันนี้มากับคุณโบกัสนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณโบกัสจะแนะนำเราได้ไหมวันนี้
คือจะบอกว่าถ้าใครที่มาวัดทับกระดานเนี่ยปีนี้เนี่ยให้หลายๆคนเนี่ยร่วมรำลึกถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์
อืม
ปีนี้เนี่ยก็คือปี ที่30ของการที่แม่ผึ้งจากไปนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีหุ่นแม่ผึ้งเนี่ยมีหุ่นที่1หุ่นที่2หุ่นที่3เนี่ยรู้สึกมีหลายหุ่นมากแต่หุ่นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่มีคนเนี่ยมาขอพรกับแม่ผึ้งก็คือหุ่นที่1นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่า
อืม
หุ่นที่1เนี่ยที่เขามาไหว้แม่ผึ้งเนี่ยแม่ผึ้งใส่ชุดสีอะไร
อ
แล้ววันืนี้จะมีการล้วงไหให้กับทุกคนนี่ไง
ม เออ
ว่าถ้าใครอยากจะล้วงไหเนี่ยเขาบอกว่าแม่ผึ้งเนี่ยเป็นบรมครูในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะศิลปินแห่งชาติเลยก็ว่าได้เป็นศิลปินแห่งชาติเลยเนาะ
ใช
แล้วก็เขาบอกว่าต้องให้หลายๆคนเนี่ยที่เป็นศิลปินเนี่ยจะมาร้องเพลงจริงๆด้านหลังเราฝั่งนู้นว่ามันจะมีเวทีแล้วก็มีศิลปินนักร้องเนี่ยมาร้องเพลงกันเยอะมากนะคะแต่ว่านี่หุ่นที่หนึ่งนะหุ่นนี้เนี่ยเป็นหุ่นแรก
่
ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วขณะนี้เป็นเวลา เกือบเที่ยงคืน
เอ อ
มันจะมีความเฮี้ยนมากเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยหวยรัฐบาลออก
ติดเลยค่ะติด
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตามมาเลยค่ะนะคะแต่
ไปค่ะอันนี้ในมือคืออะไรคะ
ก่อนที่เราจะมาไหว้แม่ผึ้งเนี่ยนี่ไงเราก็แค่ทำบุญนะคะก็คือธูปหนึ่งดอกเหตุผลที่ธูปหนึ่งดอกเพราะว่าแม่ผึ้งเนี่ย
เออ
เป็นเขาเรียกอะไรนะ
เป็นบรมครูเป็น
ใช่ก็คือเหมือนคนที่เสียชีวิตอ่ะก็คือ
อ่ะใช่ที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะวิญญาณ
ธูปหนึ่งดอกแล้วเวลากราบแม่ผึ้ง กราบหนึ่งครั้งไม่แบมือ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่แม่ชอบ
อ๋อ อันนี้คือดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
แม่ชอบดอกกุหลาบ
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีดอกกุหลาบจริงก็มีนะเห็นไหมนี่ไง
เออ
นี่ไงนี่ไงดอกกุหลาบจริงก็มี
อ่ะ อ่ะคุณฮันหยิบตังค์ให้หน่อยค่ะ
เนี่ยเราจะใช้ดอกกุหลาบจริงก็ได้ก็คือไปถวายแม่เลยแล้วก็ใครที่แบบว่าดูคลิปนี้อยู่เนี่ยบอก
อ่ะ อ่ะ
ให้เฮงบอกให้ปังเลยแล้วบอกได้เลยว่า
เอาให้ด้วยชุดหนึ่งนะจ๊ะ
จริงๆนะถ้าเราร้องเพลงได้เราจะต้องร้อง
ด้านหลังก็ได้ด้านหลัง
อะไรนะ
ยังเลยค่ะ
ยังไม่ ได้จับเลย ใช
อ่ะอันนี้ค่ะก็คือจะเป็น
่ ต้องจับตัวนี้เนาะแล้วเดี๋ยวย่าจะให้ใช่ไหมคะ
เงินบริจาคเนาะ ใช่
นี่ไงเดี๋ยวไปขอแม่ผึ้งเลยนะคะ
อ่ะคือ ดอกกุหลาบกับธูปหนึ่งดอกใช่ไหมคะ
นี่ไง ใช่ใช่ใช่แล้วไปดูว่าวันนี้เนี่ยแม่ผึ้งเนี่ย
ค่ะ
แต่งองค์ทรงเครื่องเนี่ย
อ๋อธูปข้างล่างก็มี
เป็นชุด แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นชุดสีอะไรนั่นเองค่ะนะคะ
โอ้ย
นี่ขนาดจะเที่ยงคืนแล้วนะคนยังเยอะอยู่เลยแม่นี่ไว้ได้ทั้งคืนเลยไหมคะ ไว้ได้ทั้งคืนเลยเหรอ ไว้ได้ทั้งคืนแล้วพรุ่งนี้เนี่ยหวยออกค่ะ
ป่ะ
จริงวันนี้เหตุผลที่มาตอนนี้ก็เพราะว่า มันมีความขลัง
พรุ่งนี้
มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นศาลากลางน้ำ
อ่ะเดือนนี้คือเดือนนี้ต้องเป็นของแม่ผึ้งใช่ไหมอยากรู้เพราะว่าเดือนปีหนึ่งอ่ะเดือนนี้จะต้องเป็นของแม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่นี่ไงโอ้ยเห็นไหมเป็นชุดสีม่วง
อุ้ยขนลุก
นี่ไงแม่ยิ้มให้เห็นไหมทุกคน
นี่
เห็นไหมแล้วมีดอกกุหลาบดูสิเห็นไหมแม่ยิ้มให้ค่ะทุกคนค่ะ
อุ้ย โอเคโอ้ยแต่คนก็นี่คือตอนนี้คนก็ยังเยอะอยู่นะ
นี่ไงเห็นไหม โอ้โห คนก็ยังเยอะอยู่แล้วเห็นไหม โหอยากเอาแบบดอกกุหลาบไปปักไว้ที่มือแม่ผึ้งเลยเนาะ
นี่ดอกกุหลาบ
นี่ไงดอกกุหลาบใครที่กำลังขอพรอยู่ต้องแชร์ค่ะต้องแชร์นะคะ
ใช
เดี๋ยว่ นี่ไงเห็นไหมจุดธูปก่อนจุดธูปก่อน
จุดธูปก่อนปะเขาบอกข้างล่างมีธูป
นี่ไง ข้างล่างก็มีธูปเนี่ย
มีธูปให้ ตรงไหนวะ
เขาจะมีไหเห็นไหม
อ๋อ
นี่เราบอกให้ฟังนะเวลาบางคนเขามาแก้บนเนี่ยคือแม่ผึ้งเป็นคนที่รักสวยรักงามก็จะต้องถวายของสวยงามอย่างเช่นในเรื่องของเสื้อผ้าชุดไทยหรือแม้แต่โต๊ะเครื่องแป้ง
อ๋อ
โต๊ะเครื่องแป้งที่เอามาแก้บนแม่เลยมีหลายคนได้โชคลาภจากแม่ผึ้งนั่นเองค่ะนะคะเคยถามแล้วว่าหลายคนที่มาเนี่ยเขามาทุกปีเพื่อมาขอพรโชคลาภยิ่งคืนวันนี้เนี่ยง่ายๆเลยนะคืนมาหอนพรุ่งนี้หวยรัฐบาลออกนะคะก็ต้องดูว่าเลขวันพฤหัสเนี่ยเป็นเลขอะไรแต่แนะนำเลยนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยสีส้มและสีแดงเป็นสีนำโชค
อ๋อ อ๋อ อืม อ
ตื่นืมาใส่สีส้มและสีแดงเลย
ม
แล้วก็ต้องทำอารมณ์ให้ดี
นี่นะคะแต่
ทำอารมณ์ให้ดีไม่ด่าเพื่อนกันอะไรเลยยิ้มทั้งวัน
นี่นะคะวันนี้แม่ใส่ชุดสีม่วงนะคะ
ยิ้มทั้งวันเอาไปจุดธูปไปจุดธูป เดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ดูเลยนะให้กล้องแพรไปเลยนะว่า
ค่ะ
เฮ้ยแม่ยิ้มเห็นไหมแม่ยิ้มไม่เชื่อใคร
เออ
เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดู
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เออ
ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเห็นไหมล่ะ
นี่นะคะ
ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ขอพรกันได้เลยนะถ้าเกิดใครจะขอพร
ขอพรได้เลยขอพรจากรูปปั้นรูปนี้เลยแล้วเราเชื่อว่าเดี๋ยวแม่จะให้โชค
อืม
หุยไม่เคยเห็นรูปแม่ผึ้งตอนเด็กอ่ะใช่ไหม
อุ้ยเออใช่ใช่ใช
เนี่ยไปดูดิ
่ โทษนะคะ
อ่ะ ไปดูอ่ะไปดูรองเท้าสีแดงที่แม่ใฝ่ฝันไงนี่ไงเห็นไหมนี่รองเท้าสีแดงดูแม่ผึ้งตอนเด็กดิคุณผู้ชมขา
นี่ นี่นะคะ
เฮ้ยสาธุ เฮ้ยไม่เคยเห็นเหมือนกัน เนาะ
อื
เฮ้ยดูดิขนลุกแล้วนะเนี่ย
ม โอ้
นี่ไงเห็นไหม
ใครอยากขอพรนะคะขอพรทางนี้ได้เลยนะ
ดูไมแม่ดิเห็นไหม ขอพรแม่ได้เลยขอพรแม่ได้เลย
ดูแม่ผึ้งยิ้มอยู่นี่นี่นี่
ตอนนี้ถ้าใครอยากให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอปิงปองจากแม่ขอโชคลาภจากแม่
เขาขอกันตรงนี้ไหมหรือขอจุดไหน
ขอกันตรงนี้เลยค่ะนี่ไงไหอยู่ข้างหน้านี้เลย
จุดนี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อนี่ไงเขากำลังล้วงไหกันอยู่
อ่ะ ให้ขอพรก่อน
ไหอยู่ข้างหน้านี้เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนค่ะนะคะนี่ไงวันนี้แม่มาโอ้โหจริงเนี่ยวันนี้จะเป็นวันที่เราจะต้องรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยโชคดีจากเลขแม่ผึ้งอย่าลืมมาทำบุญนะคะรับรู้นะคะว่าวันนี้พวกเรามานะคะมากราบแม่ผึ้งแล้วก็ในฐานะที่เป็นลูกหลานคนในวงการบันเทิงคนหนึ่งนะคะ
อืม ใช่
ที่มาร่วมรำลึก30 ปีนะคะของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะนะคะเขาบอกว่าแม่เนี่ยเป็นครูนะคะศิลปินหลายๆคนก็จะมาร้องเพลงถวายแม่นั่นเองค่ะนะคะ
อืม อืม
ร้องเพลงให้แม่ฟังก็ถือว่าเป็นการรำลึกถึงครูเพราะว่าแม่ผึ้งก็เป็นครูคนหนึ่งเลย
ใช่
นักร้องหลายๆคนประสบความสำเร็จจากการร้องเพลงของแม่ผึ้งนั่นเองค่ะนะคะมีเพลงหนึ่งเลยที่แบบว่าหลายคนจะต้องร้องได้ก็คือเพลงพระราชนิพนธ์ก็คือเพลงส้มตำนี
อืม
่
พี่กัดลองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ไหม
ได้อยู่
จะเล่าถึงอาหารอร่อย
คือส้มตำกินบ่อยๆ
รสชาติแซ่บดี นี่ไง
วิธีทำ
เขาบอกว่าร้องเพลงให้แม่ผึ้งแล้วแม่ผึ้งจะมอบโชค
ใช่ใช่อ่ะแล้ววิธีทำ
จะบอกได้ต่อไปนี้
มันเป็นวิธีวิเศษเหลือหลาย เราไม่ต้องคือว่าจะเพราะหรือไม่เพราะไม่รู้อะ ไม่เพราะหรือไม่เพราะไม่รู้แต่ว่าเราได้ร้องเพลงให้แม่ผึ้งฟังแล้ว
เป็นมายังขาหมา
โยงโยง
ผูกโบทับดอกจำปา ตั๊กแตนโยงโยงผูกโบทับดอกจำปาหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยอ้ายหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยออกมาอะไร
เราดำน้ำเอา
เห็นไหม
นี่ขอพรนะเป็นการร้องเพลงขอพรแม่ผึ้ง
เป็นการร้องเพลงขอพร
แต่ตอนนี้น้ำตาไหลละ
อีกเพลงหนึ่งที่แบบว่าอะไรนะเพลงของแม่ผึ้งอะไรนะอ๋อนี่ไงผู้ชายในฝันผู้ชายในฝัน ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
มีคนอยากเข้ามา
เมื่อคืนฝันดีหน้าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พามานั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวที่สวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูไปตั้งหลายหนก็เสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ทีตกใจตื่นมาสินี่แม่เสียดายจัง เสียดายจัง แม่ชอบเห็นไหม ทุกคน
นี่เพลงแม่เสียหมด
ไม่เราก็ลองให้แม่ฟังนะคะเห็นไหม
เลือกคอมเมนต์ไม่ทันเลยเนี่ย
แม่มีความสุขเห็นไหมเขาบอกว่าไงบ้างอ่ะ
ไม่ทันเลย
จริงเหรอ
เยอะมากเลยเนี่ย
แม่จ๋าหากดวงจิตแม่รับรู้ในสิ่งที่ลูกเพจ ตั้งใจถวายขอให้แม่ได้โปรดมอบ โชคลาภในงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ให้กับลูกเพจทุกท่านด้วยเทินวันนี้แม่มีความสุขวันนี้แม่มีรอยยิ้ม แม่ได้ประทานโชคลาภความสำเร็จให้กับลูกหลานหากลูกหลานสำเร็จก็จะกลับมาแก้บนตามที่ปรารถนาตามที่ได้ขอตามที่ได้บนบานศาลกล่าวกับแม่ไว้นั่นเองค่ะสาธุนี่ไงเฮ้ยไม่โกหกเลยนะตอนที่กำลังพูดอยู่อ่ะ แม่ยิ้มแบบ จริง จริง
นะคะ
นี่ไง ขอละ
ขอแล้วแล้วก็ปักนะคะ อ๋อขอพรตรงนี้กันได้เลยค่ะ
ให้ทุกคนร่วมขอพร
คุณกั๊กค่ะขอไหว้แป๊บนึงค่ะ
ได้ค่ะมา
เชิญส่งต่อค่ะ
อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะมาใกล้ๆเลยนะคะทุกคนร่วมขอพรนะคะ เดี๋ยวใครอยากร้องเพลงใครอยากขอเพลงอะไรให้แม่ผึ้งฟังบ้างเห็นไหม เฮ้ยทุกคนแม่ยิ้มจริงๆอ่ะเห็นไหม เฮ้ยคนส่งหัวใจคนส่งดาวมาได้เลยค่ะ นะคะใครอยากฟังเพลงอะไรนะคะเดี๋ยวจะลองให้แม่ฟังอีกนะคะ ใครอยากฟังเพลงอะไรนะคะนี่ไง
แม่มีความสุขนะ
แม่ใครรอจับไข่บ้างกดหนึ่งเลยใครรอจับไข่กดหนึ่งก่อน นี่ไงทุกคนขาดูสิเห็นไหม ทุกคนอยากให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอพรกับแม่ผึ้งนะคะ วันนี้เรามาร้องเพลงให้แม่ผึ้งฟังนั่นเองค่ะนะคะ นี่ไง
ร้องไป ร้องไปพร้อมๆกับพวกเรา
ร้องไปพร้อมๆกับพวกเราได้เลยค่ะ
ใช่
ทุกคนรอเลขแม่ผึ้งนะคะอุ้ยเฮ้ยแม่อุ้ยแม่
ขอ แป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ย อุ้ย
อะไร
ทุกคนค่ะระหว่างที่เรากำลังไลฟ์อยู่นะคะ
ทำไมไฟดับล่ะ
ไฟแบบแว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 บ
แล้วก็ดับ
ดับไปแล้ว
ดับไปแล้ว
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว ดับไปแล้วเดี๋ยว
จริง จริงนี่ไงแต่ว่าแม่ยังยิ้มให้เราอยู่อ่ะ
เดี๋ยวไฟดับไปแล้วเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยแต่ตอนนี้ชัดขึ้นมากตอนนี้ทุกคนเห็นแม่ชัดไหม
อุ้ยขนลุกเดี๋ยวก่อนขนลุก
จริง
อ่ะปักทูบก่อน
โอ้จริงๆทุกคนค่ะ
อุ้ย
นี่ไงเห็นไหมกดหนึ่งทุกคนนะคะ
เออหา อุ้ยแต่ไฟดับจริงๆ
ใช่ตอนนี้หนูขนลุกเหมือนกันเลยไฟดับเห็นไหมคะ
ใช่ไฟดับ
อุ้ย
แต่แม่ยังยิ้มสู้อยู่เลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ขนลุกแล้ว
พี่ขวัญ
เดี๋ยว
พอเธอปักธูปเสร็จ
ใช่
ไฟติดเลย
เดี๋ยว
นี่วันนี้คุณขวัญบอก
แม่
ค่ะ
นี่ไง
แม่
อ๋อ
ขอพรเป็นจริงนะคะ อุ้ยแม่แสดงปาฏิหาริย์เหรอ
วันนี้เราจะให้บก คุณขวัญนะคะจับเลขให้กับแฟนๆ
แม่
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ตอนพี่ขวัญกำลังขอพรอ่ะแล้วไฟดับแล้วพอปักธูปปุ๊บอ่ะไฟติด
เอองงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมัน คือแบบจริง
อุ้ยคุณแม่
จริง ทุกคนเห็นใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหม
นี่นะคะจะมี
อ่ะ
เวลาขอมีเทคนิคนะคะ
เลขอยู่นี่
ให้กั้นใจ นะคะกั้นใจขอหยิบออกมาทีละลูก3ลูกนะคะให้กั้นใจขอนะคะ
อ่ะ
ตอนนี้คุณขวัญนะคะขอพรให้กับลูกเพจอีจัน
แม่พึ่งคะขอพรให้กับลูกเพจดิจันด้วยนะคะ
นะคะตอนนี้แชร์ให้โลกอุ้ย
อุ้ย
อะไร
ไฟ
จริง
ติดติดดับดับ
เอาอีกแล้ว
จริงระหว่างที่พี่ขวัญกำลังอธิษฐานนะคะเฮ้ยแม่ยิ้มมากเลยอ่ะฉันขนลุกมากตอนนี้ฉันไม่โกหกเลยจริงๆทุกคนกดหนึ่งให้หน่อยค่ะกดหนึ่งให้หน่อย
จะลวงแล้วนะคะแม่ขอให้ลูกๆเพจหน่อยนะคะ
โอเค กั้น ลมหายใจนะคะ กั้นลมหายใจนะคะ สวัสดีค่ะ กั้นลมหายใจนะคะเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตถ่ายรูป แป๊บหนึ่งอ่ะ
แป๊บนึงนะคะลุ้นก่อน
มาแล้วค่ะ
อ่ะโอ้ยเดี๋ยวเป็นกล้องหน้า
ลูกแรก หุย
อ่ะ
อ่ะ
ทุกคนเห็นไหมคะทันไหมทันเดี๋ยวถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้
อ่ะพี่แกถ่ายนะอุ้ยโทษค่ะ
ทุกคนเห็นใช่ไหมคะห้ามพูดนะคะห้ามพูด
เอาห้ามพูดนะ
แม่ผึ้ง
เดี๋ยวเคลื่อนนะคะ
เฮ้ยอะไรต่อไป สาธุนะคะขอพรนะคะดวงจิตแม่นะคะได้บทได้รับรู้ให้กับแฟนเพจลูกหลานอีจันนะคะได้มีโชคร่วมกันนั่นเองค่ะ หุย
อุ้ย
จริงเหรอ
ไม่แน่นะ
เออ
เลขเบิ้ลนี้ตรงกับเลขของวันนั้นที่ไปบ้านพี่แจ็คพี่จิวแล้วที่พี่จิวเ
อ๋
จะ
ขย่า
อ
กระดองอ่ะพี่อย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อน
กระดองเต่า
โอ้เขาบอกไปแล้วอ่ะ
ถ่ายรูป อ้าว
อุ้ยใส่ลูกเบิ้ลไปได้ไหมหมายถึงว่าลูก
โอเคโอเคโอเคอีกลูกหนึ่งก็หายใจอีกลูกหนึ่งก็หายใจค่ะ อีกลูกหนึ่งนะคะ
ขอหน่อยนะคะ ประทานพรให้ลูกๆด้วยนะคะ แสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกๆด้วยนะคะ
1 2 3อ้าวเลขที่ฉันวางไว้เลยจริง
เห็นกันไหม
เห็นกันไหมคะทุกคนค่ะเห็นกันไหมคะ
แต่ว่าคือก่อนที่จะล้วงอะไฟดับ
จริง
งงแล้วมีไฟกระพริบอีกเมื่อกี้
จริง
งงมาก
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกที่ขวัญมานะเป็นครั้งแรกที่ขวัญมา
แล้ว
จริง
อาจารย์หลายๆคนก็บอกว่าจะถูกรางวัลใหญ่ แล้วก็เลยให้นางจับ
อ๋อ
แล้ววันนี้นางก็เลยให้โชคไงเดี๋ยวพาทุกคนไปกราบอาถิของแม่ผึ้งกัน
เพลงกันอยู่เลย
อ้าวขอเพลงอีกเหรอ
เต้น
ไปเล่นคอนเสิร์ตก่อนไหม ไปเล่นคอนเสิร์ตก่อน เล่นคอนเสิร์ตก่อน ฮันนี่มาฮันนี่เร็วๆฮันนี่ ฮันนี่มาเร็วฮันนี่
อ๋อนี่
เรามีเวทีเป็นของเราแล้ว
นี่โอ้โหนี่ขอเพลงกันใหญ่เลยค่ะ
โอ๊ยฮันนี่ขอเพลงเอาเพลงอะไรฮันนี่มา ฮันนี่มาเร็ว เพลงอะไรดีตั๊กแตนโยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนโยงโยผูกโบทัดดอกจำปาหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยดูกางเกงขากล้วย
ท่อนนี้ตลอดเลยท่อนนี้ตลอดเลย
ดำน้ำอยู่ดำน้ำอยู่
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเรืองลือ
เราต้องรับใช่ไหม
เป็นดาราหน้าปกหนังสือเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว ตอน
แม่เพิ่งร้องไห้แล้วนะ
โลกสุดสวย ฉันว่าเราควรจะพอไหมอุ้ยแม่ชอบแม่ชอบ
แม่ยิ้ม
แล้ว
ไม่รู้สึกจริงๆว่าแม่ยิ้มเนาะ
เขาบอกนุ่งกางเกงขากล้วยแบกไหสุราออก
นุ่งกางเกงขากล้วยแบกไห่กสุรา
ตีห้าไม่ถึงกระจวนร้องเพลง
คิดทบทวน
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีหน้าตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูไปตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ต้องใจตื่นมาสิแม่เสียดายจัง เสียดายจัง
อุ้ยแม่ชอบ
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี
แล้วพา
ไป
เที่ยวชมสวน
เด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูไปตั้งหลายหนก็เสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นมาสิแม่เสียดายจัง เสียดายจัง
อ่ะเราอธิบายก่อนที่เราร้องเพลงคือเขาเชื่อกันว่า
เขาเชื่อกันว่าการที่เรามาร้องเพลงถวายแม่ผึ้ง ซึ่งแม่ผึ้งเนี่ยเป็นบรมครูสมมติว่าถ้าแม่ผึ้งยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเชื่อได้เลยว่าแม่ผึ้งจะต้องได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นราชินีลูกทุ่งคนแรกในประเทศไทยแล้วเขาบอกว่าสิทธิ์ที่มีครูลูกหลานแม่ผึ้งจะต้องมาร้องเพลงถวายแม่เพื่อขอโชคลาภวันนี้เนี่ยเราก็เลยเป็นตัวแทนในการร้องเพลงถวายแม่เสียงจากเราอาจจะไม่เพราะแต่เสียงจากเราส่งจากหัวใจผ่านลูกเพจที่กำลังชมรายการอยู่ในเพจอีจันเราเชื่อว่าพรุ่งนี้ลูกเพจจะต้องมีโชคไปพร้อมกับเราถ้าพรุ่งนี้นะ
เพราะว่าบางคนเข้าใจผิดบอกว่าเหมือนมาล้อแม่เลย
ไม่จริงไม่จริงค่ะเพราะว่านักร้องที่นี่เนี่ยที่เขามีเวทีใหญ่เนี่ยทุกคนจะมาร้องเพลงแม่ผึ้งหมดเลยเราก็ในนามของคนที่เคารพรักแม่ผึ้งเอาเพลงแม่ผึ้งในการมาร้องตั้งแต่ตอนเด็กเอาเพลงแม่ผึ้งมาเต้นตั้งแต่ตอนเด็กตามงานโรงเรียนต่างๆวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมรำลึกถึงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ได้นำบทเพลงของท่านเนี่ยได้มาร้องในวันนี้นั่นเองค่ะ
คือนี่งานนี่เห็นไหมเหล่าดาราศิลปินเห็นไหมว่าเยอะขนาดไหน
จริง
ลูกศิษย์ลูกหาแม่ผึ้ง
นี่ไงเห็นไหม
เยอะมาก
โอ้โห
งานมีตั้งแต่วันที่10
ทำไมคันมือจังเลยอ่ะวันนี้พอย่างเข้าวันที่16แล้วเนี่ย
ใช่หนูคัน
คันมือเนี่ย
เขาบอกว่าโบราณเขาบอกคันมือจะได้ทรัพย์ได้เงินมือลอกไหม
ลอกนี่ไง
เนี่ยลอกกลางมือ
เอาสิ
วันนี้ถูกหวยหรอล่ะ
ว่าไปถูกด้วย
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปกราบอัฐิแม่ผึ้งกันเราไปแบมือกราบเอ้ยไปกราบแบบไม่แบ
ไม่แบมือ
ไม่แบมือ เข้ามาเราก็จะเห็น โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องประทินผิวพวกแก้วแหวนอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ใช่นี่ไง น้องเพชร
อ๋อลูกชาย
น้องเพชรลูกชายนี่แม่ผึ้ง
นี่ลูกครอบครัว
อันนี้ครอบครัว
นี่ลูกครอบครัว
วิจารณ์คว้าทองรับ22 ล้านระวังนะระวังนะระวังนะ
นี่
จริงนะ
นี่นะคะ นี่คือรูปของแม่นะคะนี่แผ่นเสียง
ใช่แผ่นเสียงแม่ผึ้งน้อง รู้สึกคันมือแบบยิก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 เลย อันนี้ก็เป็นหุ่นที่สอง เนี่ยอาทิตย์มาไว้อาทิตย์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราพาไปดูหุ่นที่สอง อันนี้เป็นหลวงพ่อประทานพร
อ่าค่ะ
ขอให้หลวงพ่อประทานพรให้ลูกเพจแล้วก็หลวงพ่อประสบสุขให้ลูกเพจได้มีความสุขแล้วก็ได้ประทานพรจากตัวเลขของแม่ผึ้ง
อ๋อ เขาบอกเปาลีจับได้60
อ๋อปารีจับได้60เหรอ
เอาแล้ว
นี่ไง เปาลีจับได้เพชรจับได้46โอ้ลืมเลยแล้วก็
ใช่ใช่เพชรได้46
เอา
แล้ว
เอา 60
อ๋
ก็มันตรงกับไอ้นี่ทะเบียน
เหรอเมื่อกี้ฉันซื้อ
อ
รถหนู
06 60นะ
เอาเราเอาไปดูใหม่ <laughs> ขอประทานพรก่อน
นี่ไงขอให้ท่านประทานพรนะ
ค่ะ
ให้พวกเรามีความสุขนี่เป็นอัฐิแม่ผึ้งค่ะนะคะก็เป็นอัฐิจริงๆเลย
อยู่ใช่ไหมคะ อ๋อเก็บไว้ที่นี่
นะคะก็ ใช่ที่วัดทับกระดานแห่งนี้นั่นเองค่ะ
ทำไมถึงเก็บไว้ที่นี่คะ
ที่นี่เป็นอำเภอบ้านเกิดของแม่ผึ้ง
อ๋อ
ใช่ เป็นอำเภอบ้านเกิดของแม่ผึ้งนะคะ
อ๋อนี่คือโกรธนะคะโกรธแม่ผึ้งนะอ่ะขอพรกันได้เลย
นี่ไง ใช่มีโอ่งทองโอ่งเงินอ่ะทุกคนมาขอพรพร้อมกัน
ไปพร้อมๆกันนะคะ
เวลาเรากราบเราจะกราบแบบไม่แบมือ
อ่า
เนาะ แม่ผึ้งจ๋าวันนี้ลูกหลานในเพจอีจันนะคะแล้วก็พวกเรานะคะร่วมรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งปีนี้เป็นปีที่30นะคะของการจากไปของคุณพุ่มพวงนั่นเองค่ะนะคะหากดวงจิตของแม่กำลังรับรู้นะคะในสิ่งที่ ลูกหลานปรารถนาขอให้แม่ประทานโชคลาภนะคะหาก สำเร็จนะคะพวกเราก็จะกลับมากราบแม่ผึ้งที่นี่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะนะคะขอให้แม่แสดงปาฏิหาริย์ขอให้แม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์นะคะขอให้แม่ได้ ให้โชคลาภกับลูกหลานทั่วประเทศเลยค่ะนะที่ทุกคนมาแก้บน
อ๋อ
โอ้ทำไมฉันขนลุกจังเลยอ่ะ
เนอะ
ฉันนี่อันนี้แม่ผึ้งใช่ไหมเฮ้ย
ไม่ อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยใช่ใช่ใช่รูปแม่ผึ้ง
อ่ะให้ดูอะไรนะเลขนี้นะทุกคนขา อันนี้ในงานครบไม่แน่นะบางทีเราอาจจะเจอตัวเลขตอนที่เรามาไหว้แม่ผึ้งก็ได้นะ ถูกไหมเลขนี้ก็เผื่อไว้หน่อย
แม่หนู
เอาจะเสี่ยงเซียมซีอีกไหม
เออเสียง
อุ้ยถ้าเกิดอ่ะก็มีล่างมีบนมีอะไรเยอะแยะเนาะ
อ่ะเราเอาถังนี้แล้วกันนะ
เธอ
นี่นะ วันนี้เราจะมากราบขอพรนะคะในหุ่นที่สองนะคะขอให้แม่นะคะได้
นี่หุ่นที่สองนะคะ
ประทานดวงจิตให้ลูกได้เสี่ยงเซียมซีออกมาเป็นเลขท้าย2ตัว ในงวดรัฐบาลวันที่ 16 มิถุนายน 2565 หากบุญนี้สำเร็จหากแม่ได้รับรู้ขอให้ลูกเพจทุกคนได้มีโชคลาภได้ปลดหนี้หมดสินนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกการติดตามของลูกเพจอีจัน ขอให้แม่ได้มาประทับอยู่ใน
อุ้ย อธิษฐานกันนะคะ เดี๋ยว
เราจะเสี่ยงแค่ครั้งเดียวค่ะ ก็เป็นเลข2
อุ้ยอีกแล้วเหรอ อ่ะคุณ เดี๋ยวนะตับโฟกัสก่อน เอ้า
ทำไมไม่โฟกัสอ่ะ
เออทั้งสองกล้องเลยเหรอเออทำไมไม่โฟกัสแป๊บนึง เธอ
2
อ่ะเลข2นะ
อะไรอีกรอบหนึ่งไหม
อุ้ย
ขนลุกแล้วนะ
โฟกัสแล้ว
ไม่โกหกเลย
เฮ้ย
อะไรนะ4เหรอหรืออะไร
เฮ้ย
7
1เหรอ
7หรือ1
7ไหมอ่ะ
7
ใช่เหรอ ลองดูในนั้นมี7ไหมแล้วมี1ไหม
ทำไมปวดหัวเข่า
1หรือ7แต่ดูแล้วแต่คนดูแล้วกันเนาะ
แต่คนเห็นแล้วกันเนาะ